กินขนมก่อน กินขนมก่อนค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะ เห็นจ้องมองอยู่นาน เห็นเห็นยืนอยู่อย่างนั้น ฉันไม่เข้าใจ หรือฉันมันอาจจะมวยมวยแล้วมีอะไร มวยแล้วมันผิดใช่ไหม มองกันแบบนี้ เกิดคำถามอยากรู้กันมากมาย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดี ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยก็มวยแล้วไง 侮辱我的美，我不是你的 style，为何天天缠着我？大错不要来，侮辱我的美，但要是你喜欢我就快点大声说出来。เอ๊ะเอ๊ะมองอยู่อย่างนั้นเห็นแล้วไม่เข้าใจ มวยแล้วมันผิดตรงไหนดูกันให้ดีถ้าฉันดูไม่ค่อยสวย ฉันก็ไม่เข้าใจ มวยแล้วมันผิดใช่ไหม มองกันแบบนี้ เกิดคำถามอยากรู้กันมากมาย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดี ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยจะมวยแล้วทำไม ก็มวยแล้วเป็นไง จะมวยแล้วทำไม ก็มวยแล้วไง ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดี ก็มวยนี่ค่ะ
今年一定收成好，恭祝你年更平，春光明媚到处多啊，祖先嘛祈福保佑我呀，家人嘛乐安康。大家恭喜说恭喜。
ผมจะประกาศรายชื่อของน้องๆนะครับที่เข้าร่วมการประกวดทั้งหมดโดยที่จะมีพี่ๆทีมงานพาน้องๆเดินออกมาหนึ่งรอบนะครับและหลังจากนั้นผมจะเรียกน้องๆออกมาทีละคนเพื่อที่จะให้น้องๆได้แนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมทั้งตอบคำถามสั้นๆจากผมซึ่งเป็นคำถามง่ายๆนะครับและคณะกรรมการก็จะสรุปในการให้คะแนนแล้วเราจะมาทราบผลกันว่าใครจะได้ครองตำแหน่งคิตตี้ตี๋หมวยในรุ่น สี่ถึงหก ขวบนะครับที่สุดครับหรือว่าน้องเมจินะครับ
อยู่เฉยๆโอ้แม่มันจะไปไหนเนี่ย
น้องเมจิอายุสี่ขวบนะครับชมความน่ารักของน้องเมจิได้เลยนะครับ
春光明媚到处
เขาไม่ให้อยู่
多热闹，它象征着春天已来到。百花齐放，春光无限好，新年那一来到呀，新年到呀，新年到，哎呀哎呦呀，大家都乐逍遥，乐乐逍遥。春光明媚到处多热
ครับและลำดับต่อไปนะครับพบกับ
它象征着春天已来到。
น้องที่เข้าร่วมกิจกรรมคนที่สองนะครับเด็กหญิง
ไม่เห็นเลย
百花齐放，春光无限
วรสิมนน้อยเดชนะครับหรือว่าน้องแป้งนะครับ
好，新年那一来到呀，新年到呀，新年到，哎呀哎呦呀，大家都乐逍遥，
น้องๆที่เดินขึ้นมาเดี๋ยวพี่ๆก็จะพากลับไปด้านข้างเวทีนะครับ
乐乐逍遥。张灯结彩多热闹，
ไปทางไหนเนาะ
春回大地呀，好呀好预兆，
จะให้ไมค์กับหนูนะคะลูก
今年一定。สวัสดีจ้า หนูชื่อเด็กหญิงกาลานันท์ หานเถอะเพชรเจริญชื่อน้องเมจิค่ะ
เมจิเรียนอยู่ที่ไหนลูก
เรียนอยู่ที่ อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งค่ะ
ตอนนี้น้องเมจิเรียนอยู่อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งนะครับปาเราพาเมจิมาด้านหน้าอีกหน่อยลูก พวกลุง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 อาอาเขามองเมจิไม่ชัดนะลูกเขาจะถ่ายรูปน้องเมจิด้วยน้องเมจิโรงเรียนชื่ออะไรคะ
โรงเรียนอนุบาลพันนีค่ะ
โรงเรียนอนุบาลพันนีนะครับวันนี้มีใครมาจากโรงเรียนอนุบาลพันนีบ้างครับมีคุณครูมาไหมครับ อ่าคุณน้องเมจิจ๋าคุณแม่กับคุณพ่ออยู่ตรงไหนลูก
คุณพ่ อยู่ตรงนู้น
คุณพ่ออยู่ตรงนู้นนะครับเอาละครับขอบคุณน้องเมจิมากนะขอเสียงปรบมือให้น้องเมจิด้วยครับ เราจะพูดคุยกันสั้นๆนะครับและเดี๋ยวสักครู่นึงเราก็จะทราบแล้วนะครับว่าใครจะได้ครองตำแหน่งคิดดี้ตีหมวยนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะ เห็นจ้องมองอยู่นะ เห็นเห็นยืนอยู่อย่างนั้น ฉันไม่เข้าใจ หรือฉันมันอาจจะมวยมวยแล้วมีอะไร มวยแล้วมันผิดใช่ไหมมองกันแบบนี้ เกิดคำถามอยากรู้กันมากมาย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดี ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยก็มวย不要来，侮辱我的美，我不是你的 style，为何天天缠着我？不要来，侮辱我的美，但要是你喜欢我就快点大声说。